บรรยากาศยามเช้าบนเส้นทางหมายเลข2246
ยกน้ำขึ้นนะคะยกน้ำขึ้นเลย
10 พรรษาครับปู่ครับ10 พรรษาครับ ขอน้ำผึ้งขวดนึงครับ
ได้ค่ะ
พี่แขก พี่แขก พี่แขก
ไปดูเลย จะไปให้เจ้าถวายหลวงตามากยังบ่ทัน เดี๋ยวหมายเลขเกิด บ่บ่เจิมหรอกเขียน
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะ เดี๋ยววางไว้เดี๋ยวรถกระบะข้างหลังมาเก็บนะคะ
พี่บอกจักรยานหวนมองหน่อย
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
พี่
ถอนหมวกหน่อยครับถอนหมวก
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลนะคะขวดสองขวดแกะได้เลยจ้ะ น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลนะคะขวดสองขวดเขียววางไว้เดี๋ยวรถกระบะข้างหลังมารับค่ะ
ใช่ ครับ
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะในแพ็คแกะได้เลยจ้ะ
เอานั่นละถุงไปด้วยเหรอเห็นไหมตะกร้า
ขอรัดหูหมาไว้เนี่ย
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลย พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำในแพ็คแจกเป็นสิริมงคลได้นะคะ แจกน้ำให้เป็นสิริมงคลได้เลยค่ะ ด้านหน้ายกรอเลยนะคะ ยกน้ำรอเลยนะคะ น้ำแจกเป็นสิริมงคลได้นะคะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยจ้า ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลย น้ำใส่ไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแจกได้เลยนะคะ
ห้วยบงหนึ่งห้วยบงหนึ่ง
ยกน้ำยกนมรอหลวงปู่เลยนะคะรอถวายนะคะยกสูงๆเลยค่ะ
จัดระเบียบรถน้ำด้วยนะ
ได้ไม่ได้
อะไรนะ หนองมะเขือเหรอ
ศูนย์กับหนองมะเขือครับที่เขาฉีดวัคซีนวันนี้ครับ
เดี๋ยวเอาปิกอัพมีปิกอัพ ตัดหน้ารถหกล้อหรือยัง
ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมา2 คันแล้วครับ
ขอปิกอัพแค่คันเดียวที่เหลือขึ้นหกล้อเลยครับจะเอานำส่งโรงพยาบาลเมืองพล
2 8
ขอปิกอัพคันเดียวลงหนองมะเขือที่เหลือตัดไปให้เต็มลำหกล้อเพื่อที่นำส่ง
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะยกน้ำขึ้นเลย
โรงพยาบาลเมืองพลก่อนครับ
ยกน้ำให้รอเลยนะคะ
ผมรับทราบข้อความครับเดี๋ยวผมจะแจ้งลูกค้า
61ครับ61
เรียกมิตรภาพหนึ่งเลยก็ได้นะครับ
ทราบครับทราบ61ครับ ผมติดตาม01นะครับติดตาม01มิตรภาพ1
301ถูกต้อง
ถูกครับถูก
ยกน้ำรอเลยนะคะ ยกน้ำเลย ยกน้ำขึ้นสูงค่ะ
นั่งหลังเอาหน้าไว้ครับไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมาก ให้เด็กนะครับ เอาปีก ให้เด็กอีก
มันมีเนี่ย
พี่เอานมให้คุณยายด้วยเด้อนมให้คุณยายด้วยครับ
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะขวดสองขวด พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยเด้อ น้ำในแพ็คแกะเป็นสิริมงคลได้นะคะ
ตัวตรงๆครับตัวตรงๆ
คว้าลอตเตอรี่น่ะ
ยกน้ำเลยค่ะยกน้ำเลยยกน้ำรอหลวงปู่เลยนะคะ ยกน้ำเลยค่ะยกน้ำขึ้นสูงค่ะยกน้ำขึ้นสูงนะคะ
จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้
เคาะก่อนนะครับแล้วค่อยแกะนะครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลย เดี๋ยวน้ำในแพ็คไปเป็นสิริมงคลได้นะคะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านจ้า น้ำเดี๋ยวมีรถมารับข้างหลังนะคะวางไว้เลย น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้เลยจ้า พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะขวดสองขวดเสือวางไว้เดี๋ยวรถกระบะมารับข้างหลังค่ะ
ยกล้อถวายเลยครับด้านหน้ายกล้อถวายเลยนะครับ
จับไว้จับประเคนไว้ครับ